พูดเลยถ้าไม่มีเมียคนนี้ชีวิตมึงไม่ดีขนาดนี้
ผมพูดทุกรายการนะ
เออรู้
อา
ก็บอกว่าชีวิตนะถ้าสมมติอ่ะดับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียง มีเงินทองแต่ถ้าไม่มีคนดูแลเป็นคนนี้
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ได้นะ
แล้วไปรู้ไหมมันอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ตอนแรกไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย หนูเป็นคนที่โง่มาก เพราะว่าหนูเป็นคนไม่ตามผัวเลย
ไหนมาแล้ว
สุดท้ายนั่งร้องไห้
พี่จะสอน พิธีกรเวลาเขาบอกเนี่ย หาเมียมึงหาให้ได้เหมือนไอ้นี่นะ
จริงเก่ง
ใช่
หาเมียน่ะหาให้ได้เหมือนไอ้แจงนะ
เก่ง
อะฮะ
จริงๆ
อืม
แล้วก็แบบว่ารู้เลยว่าไอ้แจ๊ดแบบว่ากลายเป็นไฮโซขึ้นมาเลยอ่ะ
ไม่พี่
จากไอ้แจ๊ดอ่ะ
ดูแลหมดดูแลหมดทุกอย่างเอาง่าย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่ผมอะผมอะมันเหมือนเพชรถูกดินแบบดินเหนียวครอบไว้
ๆเออ
นี
อ๋อ
พอกระเทาะมามันไม่ได้เวลากระเทาะ
่
เพชรก็คือเพชรนะ
ใช
ก็คือ่คือได้ได้คนมากระเทาะให้
เออ
แล้วตอนนี้กลายเป็นเพชรที่สวยงามอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ ก็กลับกลายไปเป็นดินเหมือนเดิม
ขอต้อนรับแจ๊สแจงจ้าสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม สวัสดีแจ๊สแจงด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ ไม่เจอนาน
วันนี้คุณจะต้องเป็นพิธีกรหลักคุณเชาเชา
ได้เลยครับคุณมดดำครับ
ต้องยอมรับชีวิตทุกวันนี้ดีขึ้นเนี่ยกล้า
เพื่อนสนิทเขา
อืม
พูดเลยถ้าไม่มีเมียคนนี้ชีวิตมึงไม่ดีขนาดนี้
ก็ผมพูดเต็มปากผมพูดทุกรายการนะ
เออรู้
อา
ก็บอกว่าชีวิตนะถ้าสมมติอ่ะดับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงมีเงินทองแต่ถ้าไม่มีคนดูแลเป็นคนนี้
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ได้นะพี่อ่ะถ้าวันนี้ผมเป็นอย่างเงี้ย ไปคบผู้หญิงคนอื่นอาจจะโดนแบบหลอกนู่นนี่นั่นบอกว่ารักแต่จริงๆแล้วมันอยากได้เงินเราแต่คนเนี้ยมีสองอย่างเลย
อา ปอกลอก อา อาคือ
คือ
ทั้งหลอกด้วยทั้งบอกว่ารักด้วย
<laughs>
ไอ้แจ๊
มา
ไม่ใช่
คือมาไม่ให้รู้ตัวเอาง่ายๆ
ไอ้ คือเอาจริงนะ
อะฮะ
เห็นไอ้แจงตั้งแต่แรกๆคือมึงเป็นคนสวยเว้ยสวยมากไอ้แจงเป็นผู้หญิงที่สวยหน้าเข้มอ่ะ
อืม หน้าคมหน้า
ใช่
หน้า
คม
หน้าคม
คม
อะฮะ
คือสวย
ลูกครึ่ง
อย่าชมมากพี่หนูเขิน
ตอนนั้นคนชอบมันเยอะไม่ใช่เหรอ
คนชอบเยอะ แต่เขาเป็นเพื่อนกันไง
หรอ
เขาก็แบบว่าไปเที่ยว
ตอนนั้นเป็นเพื่อน
ไม่
ด้วยกัน
เป็นเพื่อนสนิทกับแจ๊ด
พี่ชาวอยู่ในเหตุการณ์
อะฮะ
คือไม่ได้สนิทมากแม่ คือแจ๊ดอะนางไปคั่วกับลูกพี่ลูกน้องหนู
อานี่
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่
ตั้งแต่ป สี่ อ่ะ ตั้งแต่หนูป
อะฮะ
สี่ อายุเท่าไหร่เองอ่ะสิบเอ็ด
สะบัด
สิบสองอ่ะ
ผมสะสะบัดงวงแต่มสามปสาม ใช่
หนูเป็นตัว
เราก็ชอบจีบผู้หญิงตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่
อา
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วชอบจีบคนนู้นอยากมีแฟนอ่ะ
อา
ตั้งแต่ป
ก็จีบไปทั่ว
สี่อะเหรอ
ใช่แม่ แล้วหนูอะเป็นคนเดินตามตามหลังเขานะ ต๊อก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  คือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเลย
แต่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก
แต่เห็น
แต่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก
อะฮะ
แล้วก็เออเนี่ยก็พอมาเจอกันก็คือเจอกันตอนโตเลย
อ๋อ
อา
ก็โดนซะ
เฮ้
ไอ้ผมบอกนี้เลยนะที่ผมตัดสินใจคบกับแจงไม่ได้ผม
ย
จะเกาะเขากินนะ จริงๆผมผมอยู่กับเขาเพราะผมไม่มีตังค์
อืม
อืม
แค่นั้นเอง
เฮ้ยอะไรนะไม่ได้จะ
เข้าใจกันใหม่ด้วยไม่ใช่
ต่างไงกันนะจ๊ะ
คือยังไงไม่เคยจะเกาะอีแจ๊ค
ใช่ มันเข้าใจอะไรผิด
ไม่ได้เกาะ
ๆนะ เออ เข้าใจให้ถูกต้อง
ใช่
อะฮะ
เออไม่ได้เกาะเมียรวย
ไม่ได้เกาะ แต่เพราะว่า
ผมไม่มีตังค์
อา ก็เลยไปอยู่
เอาง่ายๆ ก่อนหน้านั้นนะที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันใช้ชีวิตคือเรื่องราวการเงินต่างๆ เละเทะเลยไหม เขาเละเทะไหม
คนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เละเทะ
ตอนแรกๆมาโชว์รวยก่อนเลย
อ๋อ
โชว์รวยก่อนเลย
เออ
โชว์ให้เห็นเลย
โชว์จนมึงจะเอากูไหมล่ะ
ไม่
กูจะให้เบิ้งใจเจอมึงทีแรกเจอมึงทีแรกไปเที่ยวกัน แกงกูมีสองร้อยเองว่ะ
อา
เอางั้นเหรอ เออผู้ชายมันจะจะกระหน่ำผู้หญิงมันก็ต้องยืมนี่ใครมีตังค์ยืมใครยืมมาก่อน
ถูก
แต่แค่ครั้งเดียว
อ่า อ่า
พอครั้งต่อไปก็แจงไม่มีงานเลยว่ะ แจงโดนอันนี้ว่ะ
อืม
โดนภาษีว่ะทำยังไงดีวะ แล้วหลังจากนั้นอะจากมีเงินแค่วันเดียวอะแล้วก็หลังจากคบกันอะก็ไม่มีเงินอีกเลย
ช่วงอ๋อช่วงมรสุมเข้า
อ่ะ
ไม่แล้วอย่างตอนที่เขาเจอภาษีย้อนหลังเยอะๆแจงจัดการจัดการยังไงให้แจน
คือตอนแรกอะจังก็ไม่จังก็ไม่รู้เนาะเพราะจังก็ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงว่าจะต้องจ่ายภาษีแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
จังก็ต้องไปเริ่มใหม่อ่ะเริ่มต้นใหม่เลยนะแจ๊ดแจ๊ดติดเงินเขาเท่าไหร่ตั้งแต่กี่ปีแจ๊ดมีใบหักไหม
อืม
อ่ะไม่มีอ่ะพอไม่มีเสร็จก็
ไม่มี
อืม
ไปนั่งย้อนดูใบ
โหตามไล่หมดเลย
ใช่ก็ต้องเริ่มทำใหม่ทีเนี้ยตอนนั้นเขามีรถอยู่สี่คัน
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ถามว่าคันไหนหมดบ้าง
แจ๊สเนี่ยนะแล้วมีรถสี่
เออ
ใช
คัน่
แต่ปรากฏว่า
ไม่มีคันไหนหมดเลย
ผ่อนหมดเลย
ผ่อนหมดเลยสี่คัน
ผ่อนหมดเลยสี่คัน
ก็
ผ่อน
พร้อมๆ
คือยังไม่มีคัน
รวดรวด
กัน
ไหนปิดได้เลย
ใช่ค่ะ
เน้นมีไม่เน้นเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
เออเลิศว่ะผ่อนสี่คันพร้อมๆกัน
เน้นเยอะไว้ก่อน เน้นมีเยอะไว้ก่อนเออ
เน้นว่ามีแต่ว่าเอ้ยไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้ไม่ได้ผูกผูกใจไว้กับเขา
อ๋อยังผ่อนไม่หมดด้วย
จะยึดก็ยึดไป
อ๋อ
ยึดไปเลยผมไม่ได้ผูกใจกับเขาแต่ผมมีผมขับคุณแล้ว
สี่คันแน่ๆมีแน่
สี่คัน
แล้วคือ
ก็เลย
รถเนี่ยสี่คันไม่ไหนไม่มีคันไหนปิดเลย
ใช่แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องจ่ายเงินเนี่ยเขาเดือนหน้าเพราะ
ๆอืม
ค่ะ
ฉะนั้นปุ๊บถ้าเกิดคุณไม่ขายเดือนนี้เดือนหน้าคุณจะต้องผ่อนรถอีกสามคันถ้าคันละหมื่นห้าเท่ากับสี่หมื่นห้า
อ่าฮะ
ก็คุณก็จะไม่มีเงินอีกถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้
อืม
ขายให้หมด
เออ
แจงไล่ขายทีละคันเลย
ขายหมดแบบไม่ต้องเสียดายแล้วเหลือใช้แค่คันเดียว
อ่าฮะ โอเค
เออ
แล้วมันบ่นไหม
ไม่บ่นเพราะมันมันมันสุดทางแล้วอะพี่มัน
มันเข้าตาจนแล้ว
อ่าฮะ
สุดทางเบ็ดเสร็จตัวเองสรุปจบเหลือเงินอยู่สามแสน
โอ้ก็ยังเหลือ
อืม
ก็ยังเหลือสามแสนแต่ก็ไม่พอเพราะโดนภาษีล้านสอง
เอ้า
โอ
มึงดีกับมันขนาดเนี้ย
ใช่เนรคุณ
เวลาที่มึง มึงจับได้ที่แบบว่ามันมีเมียน้อยมึงทำไงวะ
เออตอนนั้นน่ะ
เออเอาไง
เอาอีกแล้วทุกรายการเลย
ดีกว่า
เอาไงเอาไง
เอาเหอะเนี่ยรายการเนี้ยไฮไลท์
ไอ้ ทุกรายทุกทุกรายการเลย
มึงจะไปถามมันทำไมว่า
มาเลยมาเลยเอาเหตุการณ์ที่เอกมัยว่าไงบ้าง
เอางี้ มึงจะไปถามมันทำไมติดโควิดใช้ใช้เงินจะหมดวันดีคืนดีอีแจ๊คไปดังตามผัวที่เอกมัยอ่ะ
อันเนี้ยอยากรู้
เออมาว่าไงบ้าง
ก็คิดไปคิดมาทำอะไรไม่ถูก
กล้องวงจรปิดว่าไงบ้าง
กล้องวงจรปิดหาอะไรนั่งดู
ไม่อยากรู้ว่าแบบ
โอ๊ยวงจรปิดอีก
หมอดูทั้งวัน
มีคนรายงานระแคะระคายเหรอเราถึงจับได้อ่ะ
แล้ว
ไปไปรายการกับเมียอะไรอย่างนี้เรื่องนี้ทุกที
ไม่ คือนางอะแค่กลับบ้านผิดเวลาแล้วช่วงนั้นน่ะหนูไม่ตามเลย
เออ
หนูปล่อยเขาฟรีสไตล์ไง
อ่าฮะ
อ่า
แล้วทีนี้แม่งสึกกลับมาแปดโมงเช้า
โอ้
เพราะว่าคือผู้จัดการเขาก็ไปเคาะห้องแล้วแหละแล้วเขาไม่ตื่น
สมควร
อ๋อ
เออแล้วแก
นี่ นี่คือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบภาษาทีวีนะ
อ่า
นี่คือกูหายยาวเลย
<laughs>
หายยาวเลย คือจะเป็นมันคนเดียวแล้ว
คือไม่เกิดแน่นอน
เออ
คือเอาง่ายๆ
เออ
กลับบ้านแปดโมงเช้า
มึงดีกับมันทุกอย่างจนวันหนึ่ง
อ่า
ใช่
มันไม่กลับบ้าน
ใช่
อืม
แล้วไปรู้ไหมมันอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ตอนแรกไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยหนูเป็นคนที่โง่มากเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ตามผัวเลย
นั่นมาแล้วพี่โนดมาแล้วมันดักรออยู่
อ๋อ
พระลงโทษอย่างหนัก แต่พี่โนดมาแล้ว พี่โนดมาแล้วมันรอดักอยู่
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าเกมคา small talk เลยเหรอ
ก็คือว่าจริง ๆ แล้วแม่แจงอะเป็นคนรู้เรื่องทั้งหมดทุกอย่างก่อนแจงทั้งหมด
นี่แม่เป็น
หรอ
ทำไมอ่ะ
คนสืบ
แต
แม่รู้ก่อน
่ เขาไม่พูด
แม่ไปสืบ
แล้วแม่แม่
ใช่ค่ะ
แม่แกไปสืบยังไงไอ้
บอกไหม
แม่หนูจ้างนักสืบไปถึง
แจง ว้าย แม่แกจ้างนักสืบ
อุ้ยเลิศ ใช่
แจ๊ดว่าไงแจ๊ด
กูไม่เชื่อ
เลิศก็คือไม่
พี่โนดมาแล้ว
สาเหตุที่แม่ไปจ้าง
พระ
รัตนา
นักสืบอ่ะ
ทำงี้พังลงโทษมักจากหนัก
ทำจริงหรือเปล่ารัตนา
ไม่ทำไอ้ควาย
ไม่อยากรู้สาเหตุที่จ้างนักสืบเราไปบ่นกับแม่เหรอ
ไม่คือจังจังไม่พูดอะไรเลยเพราะจังไม่รู้อะไรเลยคือเราไว้ใจมากที่สุดคือปล่อยฟรีฟรีสไตล์เลยจน วันหนึ่งพอเรารู้ไม่กลับบ้านเราก็โทรไปคุยกับแม่เราว่าเนี่ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ สรุปแม่เราบอกว่าเรารู้นานแล้วแหละแต่เราไม่อยากบอกพี่แจง
อุ้ย แม่แกนี่ประเสริฐ
โอ้โห
โอ้แม่เก่ง
มากนะไอ้แจง
เพราะว่าเขากะให้เรารู้เองก่อนไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นตัวปัญหาที่จะมาทำให้ครอบครัวเราพัง
แตกแยกอ๋อ
ทำไมเขาไม่เชิญมึงมาคนเดียวอะ
ค่ะ
ฮะมึงอะแหมเมื่อกี้มึงกำลังสนุกเลยคุยกันต่อสิที่รัก
นั่นนั่น มาคนมาดักยิงรอแล้ว พี่โน้ตมาแล้ว คนมาดักยิงรอ
เป็นไงล่ะ
เออเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นเด็กดีแล้วตอนนี้เป็นเด็กดีแล้ว
เรียบร้อยเลยเห็นปะ
พระลงโทษ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ มึงไม่ต้องรัตนาแล้วมึงไอ้แจงเนี่ยแหละ แล้วอย่างนั้นแกทำยังไงต่อวะไอ้แจง
แม่หนูทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะปากหนูด่าด่าด่าอย่างนี้นะสุดท้ายนั่งร้องไห้
โถ
หรอ
อ่าฮะ
แล้วทำไงตอนนั่งร้องไห้แจ๊ดทำไงตอนที่แจงร้องไห้
แกก็ร้องไห้คุกเข่าดิ
คือตอนนั้นน่ะหนูเป็นแพนิคแล้วก็ด้วยความที่กินยาด้วยแล้วมันก็แบบ
ร้องไห้
สวิงด้วยอะไรด้วยอ๋อ
ตกใจด้วยอ่ะมันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันเหมือนมันทิ่มมาที่อกก็
โอ้ไม่ต้องละเอียดกันนะมึงกะให้ทัวร์ลงเฟซกูเลยเหรอ ฮะ
มันผ่านไปแล้วมันผ่านนาน
มึงจะได้จำ
เอาประมาณ
แล้ว
ไว้ไงว่าห้ามเจ้าชู้
นึง ฆ่า ฆ่าคนอย่าฆ่าตายสิ
แหม
เอาตายเลยอ่ะ
ค่ายเดินได้บ้าง
ตอนตอนแต่งงานใหม่ๆนะด่าผู้ชายเจ้าชู้อย่างงู้นอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
อ๋อเราไม่ได้แต่ผู้ชายเจ้าชู้
อ๋อเหรอด่าผู้ชายเจ้าชู้
ด่าเอง
อ๋อนี่เป็นผลกรรมทุกวันนี้เวลามีอะไรใจต้องให้ตังค์เท่าไหร่
สามพัน มันติดไง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.